สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยขอแนะนำแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยนะคะ ก็เป็นชุด Placenta นะคะที่ใช้อยู่บ่อยๆนะคะ ชุด Placenta เนี่ยช่วยในเรื่องอะไรนะคะสำหรับคนที่แบบผิวเจอสเตียรอยด์หรือประหลอดมาเนี่ย ไม่ใช้อะไรไม่ได้เลยนะคะ จิ๊บก็ขอแนะนำว่าให้ใช้ Placenta นะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้นะคะ Accent Lifting Accent Face Lifting Cream นะคะ เป็นชื่อในการขออย.นะคะ แต่ว่าชื่อจริงๆก็คือ Placenta เพราะว่าอย.เนี่ยตั้งตอนหลังมาเนี่ยเขาไม่ให้ใช้คำว่า Placenta เป็นแบบชื่อรุ่นนะคะ ก็เลยเปลี่ยน ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องความแบบชุ่มชื้น แล้วก็ริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวละเอียดแล้วก็ใสใสกับขาวไม่เหมือนกันนะคะ ขาวก็จะออกขาวๆ แต่ถ้าผิวใสเนี่ยมันจะเหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยงแล้วผิวมันจะเด้งๆนะคะ คือตัวนี้เนี่ยใช้จริงๆนะคะ ก็รู้ได้เลยว่า ใช้จริงๆ <laughs> ไม่ได้แบบเอามาตั้งๆแล้วก็ถ่ายให้ดูอะไรเงี้ย คือตัวนี้ไม่ว่าจะแบบอากาศติดลบหรือว่าอากาศร้อนมากนะคะ ก็สามารถใช้ได้หมด อากาศติดลบก็หน้าไม่ลอก อากาศร้อนมากหน้าก็ไม่เยิ้มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีมากๆ แล้วก็แบบตัวนี้เนี่ยมีแบบ วิตามินที่สำคัญนะคะ ถึง 26 ชนิดนะคะ แล้วก็หลักๆเลยก็คือมีตัว Placenta ด้วยเป็นตัวที่แบบซ่อมแซมผิวอะไรเงี้ย ซึ่งจิ๊บใช้สเต็มเซลล์ก็จริงนะคะ แต่ว่าพวกเนี้ยจิ๊บก็ยังใช้อยู่เพราะปัจจุบันเนี้ยกลับมาใช้ได้แล้วนะคะอันนี้ก็ช่วยในเรื่องหน้าใสหน้าเงานะคะ เราเป็นต้นตำรับจริงๆ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะรู้เลยว่าเราเป็นต้นตำรับครีมหน้าเงานะคะ คือใช้แล้วหน้าเงาใสเหมือนกระจกนี่ค่ะ Placenta นะคะ ตัวแรกแล้วก็ตัวที่2ก็คือโทนเนอร์นะคะ โทนเนอร์ตัวนี้เนี่ย ปกติจะแช่ไว้ในตู้เย็น แล้วเวลาใช้เนี่ยก็คือ เปิดฝาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบกดแบบน้ำออกมาอย่างเงี้ย สักประมาณแบบ2หยดนะคะ แล้วก็ตบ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 เงี้ย แล้วก็โปะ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 บนหน้านะคะ ก็คือวันนี้แต่งหน้าเราไม่ได้ทาให้ดู เดี๋ยวไว้จะมาทาให้ดูวันหลังละกันนะคะ ก็คือตบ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 บนหน้าแบบจนแบบเหมือนมันซึมเข้าไปเยอะๆ แล้วก็ค่อยทาครีมตัวอื่นนะคะ โทนเนอร์ตัวนี้เนี่ยช่วยในถ้าใช้เช็ดสำลีเช็ดนะคะ จะช่วยในการฆ่าเชื้อหัวสิว ช่วยทำให้ ผิวหนังชั้นบนเราเนี่ยค่อยๆผลัดเซลล์ผิวหนังชั้นบนของเราออกนะคะ แล้วก็ช่วยหลักๆเลยคือช่วยฆ่าเชื้อหัวสิว แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนแบบ กระชับมันเหมือนแบบ essence สำหรับกระชับรูขุมขนเลยนะคะ อันนี้แล้วก็เป็นโทนเนอร์ด้วยในตัว ก็ดีมากๆ แล้วก็ขายดีมาก ก็อย่างแบบโทนเนอร์กับ Placenta เราเนี่ย เป็นตัวที่ขายดีมากอยู่แล้วอย่าง Placenta นะคะ ทุกวันนี้ก็ขายได้เดือนละประมาณ 3,000 กระปุก และเคยขายได้มากที่สุดคือเดือนละ 7,000 กระปุกนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดังแล้วก็ขายดีมาก ก็คือใช้เป็นแบบ สมมติว่าใช้ครีมอื่นเนี่ยก็สามารถใช้ควบคู่ได้นะคะ ผิวติดสเตียรอยด์หรืออะไรมาเนี่ยที่ต้องการรักษาความชุ่มชื้นเนี่ยตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนโทนเนอร์เราก็ขายดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น day cream นะคะ day cream จะมีเนื้ออย่างนี้ อันนี้แม่อาจจะดูมอมแมมหน่อยนะพอดีจิ๊บใช้ day cream เราช่วยในเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องผิวขาวรอยดำนะคะ แล้วก็ ป้องกันการเกิดสิวและรักษาสิวด้วยนะคะสีเหลืองๆอันเนี้ยก็คือหนึ่งในส่วนผสมไม่ใช่ใส่สีไว้อย่างนั้นนะคะ แต่หนึ่ง มันคือ หนึ่งในส่วนผสมที่ช่วยในการสมานสิว แล้วก็แผลเนี่ยให้หายเร็วนะคะ แล้วก็ยังมีครีมกันแดดอยู่ในตัว เนื้อเนี่ยทาไปแล้วก็ไม่ได้เหลืองติดอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวลองทาให้ดูนะ ทาแล้วก็ซึมเข้าไปในผิวปกติเลย แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ กลิ่นก็หอมอ่อนๆนี่นะคะ ก็ไม่ได้ติดผิวอะไรนะคะ คือสีเหลืองเนี่ย หลายคนถามว่ามันเอาใส่สีทำไมหรืออะไรนะคะ ไม่ใช่ใส่สีนะคะ คือส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องสมานแผลนะคะ ให้แบบสิวเนี่ยแห้งไว แล้วก็รักษาแผลเป็นให้แบบหายเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือ night cream ไว้ night cream เนี่ยจะเป็น whitening ที่ค่อนข้างเข้มข้นมาก ก็คือเนื้อจะแบบถามว่าทำไมแบบถึงเนื้อมันถึงเหนียวจังอะไรเงี้ย มั่นใจได้นะคะว่ามีสเตียรอยด์เพราะว่าส่งตรวจได้เลย ก็คือ night cream เนี่ยส่วนผสมค่อนข้างจะเยอะมากแล้วเป็น whitening ที่ค่อนข้างเข้มข้นมากจริงๆนะคะ ก็คือมัน เนื้อมันก็เลยจะหนัก คือ night cream กับหลายคนถามว่า day cream night cream มันต่างกันยังไงทำไมถึงเอา night cream ไปทาไม่ได้ เพราะว่าด้วย night cream เนี่ยเนื้อมันหนักอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อมันแบบหนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะกับการที่จะไปทากลางวัน เพราะมันจะทำให้หน้าเราเยิ้มได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิตามินหรือว่าส่วนผสมที่อยู่ใน night cream เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ night cream ทุกตัวเนี่ยนะคะที่เป็น night cream เพราะว่าบางส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างไวต่อแสงไม่เหมาะกับการทากลางวันนะคะ ก็คือ night cream เราจะช่วยในเรื่องผิวขาวได้เร็วมากๆนะคะเพราะแบบใช้แบบ ประมาณแบบ1อาทิตย์เนี่ยก็จะเห็นความต่างแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับครีมที่ไม่มีประหลอดแล้วก็1อาทิตย์เห็นผลเนี่ยถือว่า night cream ตัวนี้ดีเลยนะคะ แล้วก็ สามารถแบบเอามาแต้มแบบจุดด่างดำที่เป็นรอยๆอะไรเงี้ยเพื่อให้มันลดเลือนเร็วได้ด้วยนะคะ ส่วนแล้วก็อีกตัวสุดท้ายนะคะที่ใช้ก็คือโฟมล้างหน้านะคะ โฟมล้างหน้าเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะ ต่างจากแบรนด์อื่นยังไงนะคะ โฟมล้างหน้าของเราสามารถมาร์กหน้าได้ด้วยนะคะ คือทาไว้แล้วก็ทิ้งไว้และหน้าก็จะแบบขาวแล้วก็ทำให้สิวเซียนเนี่ยหลุดออกง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นทั้งโฟมที่ clean เครื่องสำอางอ่อนๆได้ แล้วก็เป็นทั้งโฟมที่ช่วยในเรื่องหน้าขาว แล้วก็ทำให้สิวเซียนหลุดลอกสิวเซียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันก็จะชื่อว่า Twin One Foam นะคะ ก็คือ ทาไว้สักประมาณ3นาทีอะไรเงี้ยแล้วก็ล้างออกนะคะ แล้วก็แบบลองเอานิ้วสะกิดแบบสิวเซียนจะออกง่ายมาก และพวกนี้ก็คือแบบเซตที่จิ๊บใช้อยู่ประจำทุกวันนะคะ คือใช้จริงๆนะคะ สาบานได้เลยว่าใช้จริงๆ ไม่ได้แบบ มาพูดพูดพูดอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนสเต็มเซลล์เนี่ยก็ใช้เพราะสเต็มเซลล์เนี่ยมันเป็น pre-serum ค่ะ ที่เอาไว้ใช้กับผลิตภัณฑ์ทุกตัวได้นะคะ ก็อะไรดีเราก็บอกจริงๆเนาะว่าดีจริงๆที่หน้าหายจากการไหม้เนี่ยไม่ใช่เพราะครีมตัวเองแต่เป็นเพราะสเต็มเซลล์แต่ว่าครีมตัวเองเนี่ย ช่วยให้หน้าขาวขึ้นหลังจากที่ไหม้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสเต็มเซลล์ก็ช่วยในเรื่องขาวแบบได้ส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะเน้นในเรื่องการแบบซ่อมผิวใต้ชั้นผิวที่เราถูกทำลายมาสารพัดมากกว่านะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยขอแนะนำเป็นเซตนี้นะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวมีใครสงสัยอะไรถามเข้ามา แล้วก็คือเซตที่จิ๊บใช้เนี่ยเรียกว่า Set Placenta นะคะ ก็แบบมีหน้าตาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณนะคะที่ชม